สวัสดีพี่น้องพบกับ อี พี สี่ ป๋าป๋าขาบายเทยรีวิวจ้า มื้อนี้เข้ามาอยู่ที่น้ำยาป่าตึกคอมอุดรธานีจ้ะน้ำยาเพิ่นหลายหลายเด้อมีฮอดผักมีฮอดของทอดเด้ออันนี้
Wow. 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 Wow.
น้ำเงี้ยวจ้า อันนี้แกงเขียวหวานนะจ๊ะอายั่วๆไปเลยหนึ่งจ้า
Wow. Wow.
อันเริ่มจากการยืดเส้นยืดสายก่อนอ้ำหนึ่งอ้ำอืมอร่อยจริงๆพี่น้อง อืมกินอีกอ่ะ อ่ะกินแกงเขียวหวานนิดหนึ่งอ่ะอือหือสุดยอดพี่น้องสุดยอด อ่า อ้ำหนึ่งอ่ะมาชิมกระดูกหมูของน้ำเงี้ยวสิอืมอืมอืมก็แซ่บนัวนะก็แซ่บนัวนะอืม กินเข้าไป กินอีก ในราคาเก้าสิบเก้าบาท นะพี่น้องนะ อยู่ตึกคอมอุดรนะพี่น้อง นะจ๊ะ จอดรถชั้นล่างให้เดินขึ้นมาชั้นบน นะจ๊ะพี่น้องอือหืออันนี้ ข้าวโพดทอดน้ำจิ้มยั่วๆอืมอร่อยมากพี่น้องอร่อยยั่วอันเรามาดูข้าวขาไก่นิดนึงอืมอืมอืมจะกินหมดกระดูกไม่ได้นะพี่น้องนะ อ่ะอ่ะ อืมอืม อ่ะสักหน่อยอ่ะเส้นสักหน่อยอืมอร่อยมากพี่น้อง อืมเป็นร้านในตำนานเลยนะแบบว่าคนอยู่ นานมากแล้วก็มีลูกค้าเยอะมากนะแนะนำให้ไปร้านขนมจีนน้ำยาป่าขนมจีนบุฟเฟ่ต์นะเน้นพี่น้องบุฟเฟ่ต์นะพี่น้องนะ อ่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะจ๊ะ subscribe ให้เทยบันเทิงด้วยเด้อ